ต้นไม้ก็มี
มีผักไว้นะ
มีผักธรรมชาติบำบัด ผักปลูกผักไว้ อันนี้ปูเด้ปูเด้ อันนี้ผักน้ำ อันนี้ถั่วฝักยาว
โอ้ สมบูรณ์นะนะใบเนาะ
อ่าสมบูรณ์ครับ
เจอขี้ไก่เข้าไป
อันนี้ก็ อันนี้อันนี้
มันไอ้กินได้
อันนี้อันนี้เป็นเป็นของชื่อมันจีนจิงจูจาย จิงจูจายจิงจูจายอ่าใช่
พี่ชาย
จิงจูจาย
ตอนนี้ของปลานะกล้วยไม้
ปลาจะซื้อมาจากในเมือง
ซื้อในเมือง
ธรรมชาติ เป็นเรียนแบบธรรมชาติ
ส่วนของเรื่องเตียงสนับสนุนโรงพยาบาลสนับกับไม้แค่ไม้ไผ่นะครับของผมก็สนับสนุนในพื้นที่ของสามอำเภอนะครับอำเภอก็มีอำเภอศรีสาครนะครับอำเภอจะแนะแล้วก็อำเภอ สุขิรินนะครับส่วนในอำเภอละแงะนะครับส่วนในส่วนของจกก็ได้จ่ายไปแล้วนะครับสี่สิบเตียง นะของผมตอนนี้ก็รับผิดชอบในส่วนของ ศรีสาครศรีสาครห้าสิบเตียงนะครับจะแนะหนึ่งร้อยหกสิบเตียง นะครับแล้วก็สุขิรินจำนวนยี่สิบเตียงนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลือเหลือแต่ของสุขิรินนะครับห้าสิบเตียงในส่วนของจะแนะก็ให้ไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบส่งมอบในในวันวันนี้ในวันที่สิบหกนะครับแล้วก็ของ สุขิรินก็ไปส่งมอบไปแล้วนะครับพอ โรงพยาบาลจะแนะให้โรงพยาบาลสุขิรินรับไปแล้วนะครับยี่สิบเตียงนะครับก็จะอำพลได้ไปส่งแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับ นะครับก็มีเท่านี้ครับ
คือ ลำบากตั้งแต่การโค่นต้นไผ่แล้ว
คนตรงไผ่แล้ว
เออคิดดูว่าคมคมมีดนะ
เออ
คมมีดว่าโดนต้นไผ่แล้วมันกลัวเนี่ยแหว่งทันทีเลย
เออ เออ
เดี๋ยวกว่าจะมาพามารับมาเจาะมาโอ้โห คือว่าหลายขั้นตอนมากกว่าจะได้เป็น
หลายขั้นตอนกว่าจะได้นะ
ครับ
แล้วก็วิธีนี้ก็จะได้สอนชาวบ้านให้มีอาชีพเสริมได้นะ
โอ้ได้ได้ครับได้ครับเพราะว่า พวกเนี้ยคือสามารถใช้ได้สอยได้ตลอด ไม่จำกัดระยะเวลาใช้ได้หมดทุกที่ทุกทาง
เออ ใช่ ใช่
ครับแล้วแต่คนใช้
ทนทานดีนะ
ถ้าว่ามาได้เรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บ สามารถต่อยอดต่อไปได้เลยเพราะว่าเราเข้าใจขั้นตอนอะไร
วิธีทำนะอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตอนบ่ายจะมาดูสาธิตดูวิธีทำอ่ะ
บวกเครื่องมือตั้งนิดนึงถ้าจะเอาจริงก็ได้เลยครับ
ครับ
งานอะไรครับเนี่ย
ลง YouTube
ทำไมไม่เอาตัวหลายๆคนนะ
Coba. Oh, tak apa aku tu. Boleh belajar tu. Tapi tak gotu kalau baru cek. Kalau minyak air ke yang dia
Apa orang dia?
Baru dulu ya. Oh.